มา เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ ละพันละโอเคประมาณนี้ดีกว่าโอเคสวัสดีครับก็วันนี้ <coughs> อย่างวันนี้เจอกันตอนที่เท่าไหร่วะตอนที่เจ็ด เจ็ดแล้วครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับที่มานั่งแพร่มกันให้ฟัง <laughs> นะครับก็วันนี้ เอ่อ อย่างที่ผมเคยบอกว่าการเล่นอะไรวะ percussive คือคือเป็นแนว fingerstyle ที่แบบว่ามีเสียง snare มีเสียงแบบเคาะตึกตกโป๊ะโป๊ะอะไรพวกนี้คือมันสามารถเคาะได้หลายที่มากๆนะครับก็แต่อันเนี้ย มันเป็นเทคนิคที่คนค่อนข้างใช้เยอะเพราะว่าตบตรงเนี้ย มันทำให้มีเสียงเหมือนแส้ snare ผสมมาด้วย พอพอนึกออกไหมครับคือกลองชุดอะเสียง snare เนี่ยมันจะมีแส้ snare เหมือนเสียงสั่นๆอะ แล้วก็ใช้สายกีตาร์จำลองตรงนี้ตบตรงนี้จะใช้เยอะตรงนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอันนี้หมายถึงว่าสำหรับคนที่ชอบเสียงเคาะที่เป็น sound นี้อ่านะครับก็อย่างอย่างที่เล่นไปตอนต้นคลิปนี่ก็คือเป็นแบบว่า เอ่อใช้ตัวนี้ตรงนี้นะครับก็ สำหรับคนที่ ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับก็มาวันนี้อ่าอย่างอย่างอย่างเมื่อต้นเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเพลงของพี่เสกโลโซนะครับก็จะเป็นเพลงอะไรวะสมสารเนาะ สมสารนะก็ก็สมมุติว่าถ้าคืออย่างเงี้ย มันก็พื้นๆเอ่อคงจะเล่นได้กันแล้วทั่วไปก็ใช้ผมจะใช้เป็น A อ่าคอร์ดพื้นๆทั่วไปนะอ่ะแล้วก็อย่างอย่าง เริ่มต้นปุ๊บเนี่ย ยังไม่ต้องเล่นอย่างนี้เดี๋ยวลองทำความเอ่อเคยชินกับมันก่อนก็คือเห็นไหมกล้องก็ ใช้เหมือนเดิมที่ผมเคยบอกตึก ตึก โป๊ะอย่างนี้นะ ตึกโป๊ะตึก นึกออกไหมครับอ่าเล่นอย่างนี้ดูก่อนให้เรารู้จักกับมันก่อนว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะเออมันเป็นอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยนะครับก็พอพอพอรู้สึกว่า รู้สึกเราสบายแล้วไม่ฝืนเก่งแล้วทีนี้ก็มาลองมาลองดู อ่าอย่าพึ่งนะถ้าถ้ารู้สึกว่ายังขืนขืนอยู่ยังไม่ค่อยแบบ ยังไม่อ่ายังรู้เล่นแล้วรู้สึกไม่สบายก็เล่นไปก่อน เหมือนเคาะโต๊ะเลยไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะก็อ่ะพอพอได้แล้วเราก็จะลองมาเล่นจับคอร์ดดูเราก็จะใช้คอร์ด A คอร์ด A อ่า ไงวะ เดี๋ยวนะผมก็ลืมนะ โอเคมา อ่าโอเคยังไม่ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ก่อน เอ่อเวลากระเดื่องนะครับตัวกระเดื่องเอ่อ เห็นไหม แม่งมืดว่ะมืดเนาะ เวลากระเดื่องเนี่ยเราก็ งออย่างนี้เหมือนเหมือน I love you อ่ะ อันเนี้ยไอ้ที่งออ่ะเวลาเราเคาะกระเดื่องอ่ะให้เนี่ยให้เนี่ยเห็นไหมแผ่นกล้องมาใกล้ๆหน่อย เห็นไหมเห็นอยู่นะ มืดไหม
อ่าได้อยู่
เคาะ เคาะเอ้ยคลิกเกี่ยวตบ เกี่ยวขึ้น นึกออกไหมทุกครั้งที่กระเดื่องเราจะต้องเอานิ้วกลางไปสะกิดสะกิดสายตลอดนะครับจำไว้เลยว่า นึกออกไหม ตึก เกี่ยวขึ้น เคาะ เกี่ยวขึ้น ตึกตึกโป๊ะ นึกออกไหมฮะ ทุกครั้งที่เราตึกตึกโป๊ะเนี่ยนิ้วกลางจะต้องจะต้อง โดนสายด้วยเพื่อให้ถ้าเราไม่โดนเนี่ยมันจะมีช่องว่างของเสียงทำให้เสียงมันออกฟังออกมาแล้วมันแบบ มันหายไปมันมันไม่เต็มนะอ่ะ เห็นไหม มันจะหลงเหลงนิดนึงแต่ถ้าเราเสริม มันก็จะเต็มขึ้น ทันไหม เร็วไปปะวะ ตึกเกี่ยวเคาะเกี่ยว ตึกตึกโป๊ะ หนึ่งห้องแล้วแล้วก็ไปคอร์ดที่สอง ทันปะวะทันเนาะได้อยู่เนาะอ่ะ เกี่ยวตึกเกี่ยวโต๊ะเอ้ยอะไรตึกเกี่ยวโป๊ะเกี่ยวตึก ตึกโป๊ะเกี่ยวเปลี่ยนตึกเกี่ยวโป๊ะ เล่นช้าๆก่อน ตึกเกี่ยวอันนี้สโลว์เลยนะก็ถ้าแนะนำให้กอไปกอมา ตึกเกี่ยวโป๊ะเกี่ยวตึก ประมาณนี้นะครับเร็วไปไหม อย่างนี้เลยเล่นช้าๆก่อนแล้วก็พอเราคล่องแล้วเราก็มาเล่นเร็ว ประมาณนี้นะครับก็ ถ้า เอ่อ เอ่อถ้าแนะนำว่าถ้ายังเล่นแล้วฝืนๆก็ต้องเล่นช้าๆช้ามากๆเลยถ้าเกิดว่าผมพูดแล้วมันไม่รู้เรื่องก็ขออภัยนะครับก็ลองไงก็ลองกกดูกันไปบางทีผม มันเล่นผมเล่นอย่างเงี้ยมันได้นะแต่ว่าบางทีผมก็พูดไม่ถูก คือถ่ายทอดออกไปบางที มันจะก็จะงงๆหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้โอเคก็ ลองไปฝึกเล่นกันดูมันมีประโยชน์มากๆมันสามารถต่อยอด ไปอย่างอื่นได้ เยอะมากๆเลยนะครับก็ยังไงก็ต้องเป็นก่อนอันนี้มันมันมันเหมือนกับว่าเป็นเทคนิคเริ่มต้นเลยด้วยซ้ำนะครับก็ถ้าเราไม่เป็นตรงนี้ไปเจอจุดอื่นที่มันเท่กว่าอะไรเงี้ย แล้วมันเรากระโดดไปตรงนู้นเลยอ่ะ บางทีมันจะเหนื่อยกว่านะครับยังไงเราก็ควรจะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่านะครับถ้าใครเป็นแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครยังไม่เป็นถ้าดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับถ้ามีโอกาสจะมาเล่นให้ฟังอีก อืมไปแล้วนะครับไปแล้ว